เทรนด์วันนี้ของแท้ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงล้านแตกรัวๆ อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำเอาผู้จัดการมาเดี่ยวร้องป๊าด สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอสวัสดีนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ แฟนคลับของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็แฟนคลับเนาะของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ยินดีด้วยจริงๆครับ เพราะล่าสุดนะครับ พี่มาเดี่ยวเนี่ยได้ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับ ว่า ป๊าด ไม่กี่ชั่วโมงล้านแตกเลย แต่ครับแต่คลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับ เป็นคลิปวิดีโอที่ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะได้ ได้ไปถ่ายรายการหมอลำไอดอลนะครับ ทางช่อง Workpoint นะครับ แล้วพี่มาเดี่ยวนะครับ ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักครับ ของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ ถ่ายนะครับ แล้วก็โพสต์ลงทางสื่อโซเชียลส่วนตัว ทั้งนี้นะครับ เป็นคลิปนั้นนะครับ ตอนนี้นะปัจจุบันเนาะ มียอดรับชมไปแล้วกว่า สองจุดสอง ล้านครั้งกันเลยทีเดียวนะครับ และคลิปถัดมานะครับ ที่พี่มาเดี่ยวได้โพสต์ไว้เนี่ย คลิปนั้นก็เช่นกันครับ มียอดรับชมทะลุตอนนี้นะครับ หนึ่งล้านสี่แสนวิวไปแล้ว ต้องขอแสดงความยินดีนะครับ กับพี่มาเดี่ยวด้วยจริงๆครับ เฮงๆ ปังๆ ตามอีหลาไป อืม ต้องบอกเลยนะครับว่า ณ ปัจจุบันนะครับ อย่างที่ผมบอกเนาะ คลิปวิดีโอนั้นนะครับ สองจุดสอง ล้านครั้งนะครับ คลิปนั้นนะครับ พาดหัวนะครับ เหมือนพาดหัวข่าวครับว่าโพสต์แคปชั่นไว้ว่านี้ครับ น้ำมะนาวอะไร อ่า ซึ่งน้ำมะนาวอะไรนะครับ เป็น น่าจะเป็นช่วงที่อีหล่าหิวน้ำครับ น่าจะถ่ายรายการเนาะ เราต้องใช้เสียงในการสื่อสารนะครับ ในการพูดเนาะ อีหล่าน่าจะคอแห้งครับ ก็เลยหันไปถามพี่มะเดี่ยวว่า พี่มะเดี่ยว น้ำมะนาวอีหล่าล่ะ อยู่ไหน พี่มะเดี่ยวก็ถึงงงว่า น้ำมะนาวอะไรเนาะ อืม ซึ่งคลิปวิดีโอดังกล่าวที่ผมบอกนะครับ ตอนนี้ มียอดกดไลค์ครับ เกือบจะแตะ สี่หมื่นสี่พัน ครั้งแล้ว ยอดคอมเมนต์เนี่ย เกือบๆจะหกร้อยคอมเมนต์แล้วด้วย และยอดแชร์นะครับ เกือบจะร้อยครั้งแล้ว และผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าขณะที่ผมอ่านอยู่เนี้ย ยอดวิว ยอดแชร์ แล้วก็ยอดไลค์น่ะ จะทะลุไปเท่าไหร่แล้ว ซึ่งคลิปวิดีโอต่อมาเหมือนกันครับ ที่บอกว่าล้านแตกรัวๆเนี่ย คลิปต่อมานะครับ เป็นคลิปที่ลงหลังจากคลิปแรกได้ไม่นาน ซึ่งเป็นคลิปที่พาดหัวข่าวว่า ไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้ ซึ่งเป็นคลิปน่ารักน่ารักครับ ซึ่งพี่มาเดี่ยวน่าจะอยู่ไกลครับ แล้วน้องอิงเนี่ย หันมาหากล้องนะครับ แล้วก็พึมพำพึมพำพูดอะไรสักอย่าง เอาเป็นว่าฟังไม่รู้เรื่องครับ เพราะเราไม่ได้ยินเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ คลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับ มียอดไลค์นะครับ ไปกว่าเกือบๆจะ สองหมื่น แล้ว คอมเมนต์เนี่ย สี่ร้อยห้าสิบห้า แล้วคนแชร์ไปกว่า สี่สิบเจ็ด อืม ทำเอาช่องพี่มาเดี่ยวนะครับ ล้านแตกรัวๆเลย ต้องขอยินดีด้วยนะครับ กับช่องพี่มาเดี่ยวเนาะ โอ้ต้องบอกว่าไงครับ น่าจะเป็นพลังนะครับ ของ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็ของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะ ที่ช่วงที่ผ่านมานะครับ ช่วงที่ เริ่มปิดฤดูกาลนะครับ แล้วก็น้องอิงเนาะก็ได้อยู่บ้านนะครับ ก็จะมีแค่ช่องพ่อแม่นะครับของน้องอิงเนาะที่ได้ออกมาถ่ายคอนเทนต์นะครับ เกี่ยวกับน้องอิงเนาะให้เราได้ดูกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ พอน้องอิงนะครับมาเขาเรียกว่าอะไรมามาทำงานเนาะที่กรุงเทพเนาะ อืมแล้วก็มาถ่ายรายการเนี่ยก็ทำให้ได้เจอนะครับ บอสโจนะครับ เจอพี่มาเดี่ยว เจอพี่หมอนอิง เจอพี่นิกกี้ ทำเอาโซเชียลของทุกแพลตฟอร์มของสาวน้อยนะครับ และคนที่ใกล้ตัวน้องอิงเนี่ย แตกกันรัวๆจริงๆครับโอ้โหต้องบอกเลยครับว่าแม้แต่รายการนะครับ แพลตแพลตฟอร์มของรายการหมอลำไอดอลเนี่ย ยังได้แอบถ่ายครับ คลิปวิดีโอน่ารักน่ารักนะครับ ระหว่างพ่อลูกคู่บุญครับบอสโจกับน้องอิงเนาะ ทำเอายอดเขาเรียกว่าอะไรครับ ยอดชมคลิปวิดีโอดังกล่าวก็แตกเหมือนกันครับ ต้องบอกเลยครับว่านี่แหละครับ พลังของอีหลาเนาะโอ้โหของแท้เลยครับอีหลา อืมต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ผมมองว่านะครับด้วยความน่ารักใสๆครับ อย่าง คลิปน้ำบักนาวที่น้องอิงถามถึงนะครับ โอ้โห ต้องบอกไปเลยครับว่าน้องอุ๋งอิงน่ารักจริงๆนะครับ แล้วเหมือนเป็นเด็กที่ใสซื่อบริสุทธิ์เลยครับ น่าจะหิวน้ำจริงๆแหละ น้องถึงถามหานะครับว่า น้ำมะนาวอีหลาอยู่ไหนอ่าและผมนะครับก็ได้มีคลิปวิดีโอดังกล่าวนะ มาฝากนะครับ เชิญรับชมได้เลยครับ
มาเที่ยวน้ำลาดิ
บ้าบ้า
น้ำมะนาวลาน่ะ
น้ำบักนาวอยู่ไส
อยู่ในห้อง
เป็นแก้วอ่ะ
แม่น
มามาเอาน้ำมาเสิร์ฟเลย
เออเริ่มไป
หิวน้ำมาเที่ยวน้ำลาดิ
บ้าบ้าบ้า
น้ำมะนาวลาน่ะ
น้ำบักนาวอยู่ไส
อยู่ในห้อง
เป็นแก้วอ่ะ
แม่น
มามาเอาน้ำมาเสิร์ฟเลย
เออเริ่มไป
หิวน้ำ
เออดีกว่าพี่ตี เดี๋ยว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  เออดีกว่าพี่ตี เดี๋ยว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 
เป็นยังไงบ้างครับ น่ารักเนาะ น่ารักมากเลยนะครับ พอผมเนี่ยนั่งดูไปแล้วก็ยิ้มไป กับความน่ารักใสซื่อของอีหล่าอุ๋งอิ๋งจริงๆนะครับ แล้วการมาเป็นโค้ชครั้งนี้นะครับ ต้องคอยลุ้นและคอยติดตามครับว่า ทีมสีแดงของบอสโจยุมนินและก็ของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย จะรักษาแชมป์ไว้ได้หรือเปล่า เพราะปีที่แล้วนะครับ ทีมบอสโจกับน้องอิงเนาะก็ได้แชมป์มานะครับ กับแชมป์หมอลำไอดอลก็คือคุณอ๊อฟสุรพลนะครับ พระเอกเรื่องพระเอกภาพยนตร์นะครับของภาพยนตร์คายอ้อเนาะที่กำลังจะสร้างให้เราได้ชมนะครับในเร็วๆวันนี้ อ่าและต้องบอกเลยครับว่าโอ้โหคู่แข่งก็น่ากลัวไม่เบานะครับ มีทั้งคุณบิวจิตรชริยานะครับ มีทั้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะมีทั้งคุณแอนแอนอรดีเลย เราต้องมาตามลุ้นตามเชียร์ครับว่า ให้ทีมของโค้ชสีแดงของน้องอิงและพ่อโจเนี่ย ปังปังเฮงเฮงได้อันดับหนึ่งนะครับ รักษาแชมป์ซีซั่นที่สองไว้ให้ได้ และก็ต้องบอกครับว่าปังจริงๆนะครับสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ เพราะเมื่อวานนี้ครับได้มีการปล่อย หนังสั้นนะครับ ตอนแรกเนาะ สาวน้อย เดอะซีรีส์ อ่า เอาเป็นว่าปังจริงๆครับเพราะปล่อยออกมาไม่กี่ชั่วโมงครับผม ทำให้ติดใน สิบเอ็ด มาแรงนะครับ โอ้โห ต้องบอกครับ ขอร่วมแสดงความยินดีด้วยจริงๆ และต้องบอกเลยครับว่าผมเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปดูซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ตอนที่กำลังเขาเรียกว่าอะไร World Premiere คือเปิดตัวครั้งแรกและดูสดๆพร้อมกัน ต้องบอกเลยครับว่าเป็นซีรีส์หนังสั้นที่ฮากากจริงๆ และเทคนิคการถ่ายทำนะครับ ถ่ายได้คมชัด เกลี่ยสีภาพได้สวย และตัวละครแต่ละคนที่มาเล่นนะครับ พี่สุนะครับ น้อง อ๋อมแอมเนาะ น้อง ป๋อมแปมเนี่ย โอ้โห แสดงได้ดีครับ และฝั่งผู้ชายครับ บอสโจ เสี่ยนนท์ ยายแหลม โอ้โห เอาเป็นว่าฮาจริงๆครับ ฮากากเลย จะปีนขึ้นไปเหมือนเกาะขอบฟางแล้วก็ <laughs> จะว่าไง จับโดนแต่ขี้ <laughs> พูดได้ไหมเนี่ย ไม่ ไม่โดน ไม่ ไม่น่าจะโดนแอปแดงแบนนะครับ โอ้โห เอาจริงๆครับ หากใครยังไม่ได้รับชมนะครับ ผมเชิญชวนครับ ให้ไปดูเลย อ่า แล้วก็วันนี้นะครับ เวลา สิบห้านาฬิกา บอสโจนะครับ และน้องอิงเพชรบ้านแพงเนี่ย จะไปไลฟ์สดนะครับ ทางช่องตอตอเนาะของน้องอิงนะครับ ไลฟ์สดกาแฟโฉม อ่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ หากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี คนไหนนะครับ อยากเข้าไปตามลุ้นตามเชียร์ให้กับบอสโจและน้องอิงนะครับ ก็เข้าไปกันรับชมกันได้นะครับ ผมก็จะแอบไปส่องครับ โอ้ไปดูความน่ารักของอีหล่าเนาะ เพราะต้องบอกเลยครับว่าอีหล่าน่ารักจริงๆครับ โอ้โห จากคลิปวิดีโอที่ผมเพิ่งเปิดไปนะครับ ให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้ดูกัน โอ้โห หากชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ เป็นกำลังใจนะครับ กดติดตามให้ผมด้วยเนาะ คิดเห็นประการใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ผมจะพยายามอ่านนะครับ และก็ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ